ก็สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะ ชวนทำ ผูกเชือกหูขวดน้ำครับเอาไว้สะพาย เข้าค่ายหรือว่าไปเดินป่าอะไรก็ได้ฮะจะได้แบบ มีเชือก คล้องกับขวดน้ำไว้ใช้ดื่มกันนะครับ คือ การผูกขวดเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะ สอนแบบ เขาเรียกอะไรแบบห่วงข้างเดียวนะฮะ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้เรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า clove hitch นะฮะ เดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วกันว่ามันอ่านว่าไงนะเดี๋ยวผมเขียนข้างล่างไว้แล้วกันครับ clove hitch นะฮะ แล้วก็มีขวดน้ำครับที่จะใช้นะฮะขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เชือก อันเนี้ยผมใช้เชือกจะเป็นเชือกล่มก็ได้เชือกรองเท้าก็ได้เดี๋ยวผมใช้เชือกแบบนี้นะฮะเป็นเชือกผูกกางเกง นะครับ เราก็ จับให้มันเท่ากันสองข้างนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ สองข้างนี้นะครับ ข้างหนึ่งนะครับข้างนี้นะฮะ ก็ นี่ครับ พับไปอย่างนี้นะครับให้เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับเส้นอยู่ข้างล่างนะครับเสร็จแล้ว โค้งมานี่ครับ นี่นะฮะ แล้วสอด ใต้นี่อีกทีนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจัดให้มันเท่าๆกันหน่อยเพราะว่า ตอน เขาเรียกอะไร ตอนผูกปลายมันจะได้แบบสวยงามหน่อยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จัดได้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สังเกตนะครับ เส้นนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ เส้นนี้จะด้านล่างนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วยกนี้มานะครับ ไปอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับให้เอา ห่วงตรงนี้ครับ นี่ครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วดึง นะครับดึงปลายนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ดึงนะครับ นี่ครับแค่นี้ครับ เราก็จะได้ ปมผูกปากขวดแบบ clove hitch นะครับเสร็จแล้ว ปลายข้างนี้ เราก็มาผูกกันจะใช้เงินอะไรก็ได้นะครับผมใช้เงินพิรอด ขวาทับซ้าย แล้วก็ ซ้ายทับขวานะครับ นี่ครับเป็นอันใช้ได้ครับ นี่ฮะ นี่นะครับ เราก็จะมีกระป๋องน้ำผูกเชือกแบบ ปม clove hitch นะครับเรียบร้อยครับ สำหรับไอ้ตรงนี้นะครับ ใครชอบแบบ ผูกแบบอื่นก็ลอง search ดูนะครับผมทำไว้ก็มีแบบเงื่อนประมงก็ได้นะครับเงื่อนประมงก็สวยดีนะครับเดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างก็ได้นะฮะ รายละเอียดก็ลองหาดูนะครับจับสอง ฝั่งนี้ทาบเชือกทาบกันอย่างนี้นะครับนี่สองเส้นนะครับ นี่ครับปลายข้างนี้นะครับปลายข้างที่ผูกนะครับ มัดธรรมดาเลยครับมัดกับเชือกเส้นนี้นะครับมัดดึง อีกด้านหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ทำเหมือนกันครับ มัดธรรมดาเลยครับ นี่ครับมัดธรรมดาเลยนะครับ นะครับ นะครับ เสร็จแล้วดึง นะครับเราก็ได้แบบเงื่อนประมงครับส่วนรายละเอียดยังไงก็ลองหาดูนะครับในDaddy do station ผมก็ได้สอนวิธีทำผูกเงื่อนพวกนี้ไว้เหมือนกันนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ การทำ นี่ครับ กระป๋องเดินป่าป๋องน้ำเดินป่าแบบหูข้างเดียวครับลองทำดูนะครับ ครับ ครับ